อี พี ที่หนึ่ง มาเราก็มาสุ่มโหมงกุฎกันที่เขาบอกว่าแพงนักแพงหนา เราจะได้ไหมเราแล้วก็เราจะ โชคดีไหม เรามาลุ้นกันนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ไปเราจะปล่อยแบบยาวๆเลย งับให้ อะไรออกก่อน โอ้โหหน้ากากอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ กำลังดีสามสิบครั้ง ได้หนึ่งอันนะคนดู ทุกคนล่ะ สุ่มกันหรือยังหมดไปแล้วคนละเท่าไหร่กัน นี่ โหที่สองโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ เป้าหมายของเราคือโหมงกุฎทองต้องเป็นของเราใช่ไหมคนดูเออไปเราปล่อยไปปล่อยไปยาวๆปล่อยไปยาวๆเราจะไม่นั้น นี่ไง โอ้ยโหอะไรเนี่ย ตาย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 มาอีกหรือเปล่าเฮ้ยมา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 เฮ้ยมา เฮ้ยมงกุฎเขา โหอะไรนะข้างเขาเขาเหรอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยได้อยู่โอเคไปแคปไปสักหนึ่งรูปใช่ไหมคุณดู ไปกันต่อครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็หมดไปเท่าไหร่ทุกคนดูเพชรพี่ไว้ให้ดีนะคนดูดูเพชรไว้ให้ดีๆนะว่าพี่จะหมดไปเท่าไหร่นะคนดูนะเออ ไปกันต่อเราไปแบบยาวๆเลยเราจะไม่แบบไม่รอช้านะฮะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะโอ้ยแต่ละโหอะไรมากก็ไม่รู้นะฮะคนดู ไปกันต่อไปกันต่ออย่ารอช้าไปกันต่อ เฮ้ยไปกันต่อ อ้าวเฮ้ย แบบนี้ เกินแน่ๆ ทุกคนว่าพอหรือไปกันต่อครับคนดูบอกกันหน่อย <sighs> พอแล้วนะ โอ้โห โอ้โห มาแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยโหอะไรเนี่ย มากอะไรก่อนโหอะไรมากอะไรก่อนเออ แต่ละหัวไม่เข้าใจเลย โอ้โหแต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้แบบยังยังไม่ได้หมดนะ ตอนนี้เพชรพี่ก็ปาไปเท่าไหร่ปาไปสองพันกว่าใช่ปะ หมดไปสองพันกว่ายังไม่ได้นะ เออเดี๋ยวก็ชอบอยู่โหเนี่ยโหลิงนี่ก็ชอบอยู่มาได้ก็โอเค ไม่ได้แย่นะก็ดู ปาไปอีกเท่าไหร่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่ารอช้า ไปเรื่อยๆโอ้โห ท้อเลยคนดูท้อเลยแบบนี้ท้อเลยนะท้อเลยนะ เอายังไงต่อ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับคนดู ไปต่อหรือพอแค่นี้คนดู โอ้โหไม่ไหวเลยคนดู โอเค เราพักกันนะคนดูหรือเรามาเจอกันคลิปใหม่ว่าเราจะสุ่มต่อหรือพอแค่นี้คนดู เมนมาบอกกันหน่อย เมนมาบอกกันหน่อยนะคนดู โอเคไหม โอเคไหมทุกคนดู พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะ ถ้ามีคอมเมนต์เยอะ พี่จะไปต่อ แล้วพี่จะมาสุ่มให้ดูนะคนดู เจอกันคลิปหน้านะฮะคนดู รักคนดูทุกคนเลย เจอกันครับ